ครับตั้งแต่ท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะผู้บริหารนะครับได้สั่งการลงมาให้ทางผบ.ตร.ท่านพลเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ให้สั่งการพลตำรวจโทภาคภูมิพัฒน์สัจพันธ์ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองให้เตรียมความพร้อมในการเปิดประเทศนะครับในส่วนของตม.เบื้องต้นก็ได้มีการสำรวจนะครับทั้งวัสดุอุปกรณ์ให้มีความพร้อมในเรื่องของการบันทึกข้อมูลเข้าออกของผู้โดยสารที่จะเริ่มต้นในวันที่ 1 พฤศจิกายนประกอบด้วยเช็คนะครับเรื่องของกำลังพลปัจจุบันเราได้มีการเตรียมความพร้อม 35 ช่องตรวจนะครับในฝั่งโซนตะวันตกที่จะต้องรับนักท่องเที่ยวในวันที่ 1 พฤศจิกายนแล้วก็สแปร์ไว้อีก 14 ช่องตรวจในโซนกลาง จัดกำลังพลลงให้เต็มนะครับซึ่งตรงจุดนี้จะต้องทดสอบระบบในเรื่องของการบันทึกข้อมูลนักท่องเที่ยวหรือผู้เดินทางทั้งหมดในเรื่องของการข้อมูลอัตลักษณ์บุคคลต้องห้ามนะครับแล้วก็บุคคลผู้มีหมายจับ รวมถึง การดูแลในเรื่องของการเชื่อมต่อข้อมูลกับทางกรมควบคุมโรค ต้องขออนุญาตเรียนว่าเมื่อนักท่องเที่ยวเดินทางไปถึงสนามบินนะครับด่านแรกที่ต้องเจอก็คือมีการตรวจอุณหภูมิมีการตรวจสอบเอกสารจากด่านควบคุมโรคว่ามีเอกสารในเรื่องของการฉีดวัคซีนครบแล้วหรือยัง ทำ RT-PCR test มาก่อน 72 ชั่วโมงหรือไม่ มีการทำประกัน สุขภาพ 50,000 เหรียญหรือไม่ มีการ จองโรงแรมในเครือที่พักแล้วหรือยังนะครับพอตรวจเอกสารเบื้องต้นดังกล่าวพร้อมนะครับก็จะมีการส่งต่อ มายังเจ้าหน้าที่ตม.ซึ่งเจ้าหน้าที่ตม.นั้นจะจัดบุคคลที่มีความพร้อมในเรื่องของการดูแลนักท่องเที่ยวเนี่ยหรือคนเดินทางเนี่ยให้เข้าช่องตรวจนะครับเมื่อผ่านช่องตรวจแล้วก็จะไปที่รับกระเป๋า แล้วก็จะมีการเดินทางไปยังที่ต่างๆตามหลักของ คนที่เดินทางเข้ามา บุคคลที่มาจากประเทศ 46 พื้นที่ต้นทาง ก็ไม่ต้องกักตัว บุคคลที่มาจากนอกพื้นที่ต้นทาง นะครับก็อาจจะต้องมีเงื่อนไข ที่อาจจะต้องมีการกักตัวนะครับแล้วก็บุคคลที่เป็นคนไทยกลับบ้านก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องดูเพราะเงื่อนไขแต่ละข้อจะไม่เหมือนกันแต่ก็จะพยายามทำให้ชัดเจนที่สุดในการเดินทางแล้วก็ ง่ายที่สุดมีประสิทธิภาพสูงสุดและที่สำคัญต้องปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคทุกประการนะครับ
ในกรณีของที่นักท่องเที่ยวมาถึงด่านตม.แล้วเนี่ยจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างครับคือเอาง่ายๆเลยฮะ
จริงๆต้องขออนุญาตนำเรียนเลยครับมีพาสปอร์ต 1 เล่ม แล้วก็มีใบตม.6 ซึ่งจะมีการสแตมป์จากด่านควบคุมโรคว่าเป็นการสแตมป์ให้เราเข้าใจว่าบุคคลดังกล่าวนั้นอยู่ในประเภทใด ต้องขอย้อนกลับไปที่ด่านควบคุมโรคก่อนนะครับ ด่านควบคุมโรคจะตรวจสอบเอกสาร COE ซึ่งจะเป็น QR Code ออนไลน์จากทางกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งประกอบด้วยในเรื่องของการฉีดวัคซีน การตรวจ RT-PCR มาแล้ว การทำประกันสุขภาพ การจองโรงแรมนะครับ ทั้งหมดนี้เมื่อได้รับข้อมูลเอกสารเรียบร้อยว่าถูกต้องก็จะส่งต่อมาให้ตม.ตม.จะดูเพียงเรื่องของสถานภาพในการเข้าเมือง ซึ่งวีซ่าประเภทต่างๆ แล้วก็จะมีเรื่องของการตรวจสอบเรื่องของบุคคลที่เข้ามาในอาณาจักรว่าเป็นบุคคลผู้มีหมายจับหรือมีการออกหมายอย่างไรไว้หรือไม่นะครับ เมื่อเรียบร้อยก็จะบันทึกข้อมูลอัตลักษณ์ก็คือพิมพ์ลายนิ้วมือและถ่ายรูปใบหน้านะครับ แล้วถึงจะได้ส่วนออกมาจากตม.โดยพยายามทำให้รวดเร็ว ไม่เกิน 1-2 นาทีต่อคนก็จะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะลงไปรับกระเป๋า แล้วก็เดินทางต่อ ซึ่งตรงจุดนี้ตม.ก็จะช่วยดูจนถึงจุดที่ไปยังจุดที่รับกระเป๋านะครับ
แล้วใน 46 ประเทศนั้นนะครับ มีประเทศไหนบ้างที่สามารถขอวีซ่า on arrival หรือวีซ่าหน้าด่านได้หรือไม่ครับ
คือตามกฎหมายเลยก็ประมาณ 17+1 นะครับ ซึ่งตรงจุดนี้ถือว่า Visa on Arrival เนี่ยก็ได้เปิดใช้แล้ว แต่ยังไงก็ตามนะครับ ก็จะมีเงื่อนไขอยู่ดี เพราะยังไงก็จะต้องนักท่องเที่ยวจะเดินทางมาโดยตรงยังไม่ได้ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้การติดต่อผ่านสถานทูตกงสุลเพื่อที่จะได้ COE ออนไลน์มาอยู่ดี เพราะว่าเงื่อนไขของการเข้าประเทศนั้นนอกจาก Visa on Arrival ปกติแล้วเนี่ยยังคงจะต้องมีเอกสารที่ระบุไว้ข้างต้นที่ผมได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่ด้วย เพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ยก็ต้องรอ approve จากกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในเรื่องของการอนุญาตให้คนเข้าประเทศอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ถือว่ายังเป็น Visa on Arrival ที่ยังมีเงื่อนไข แต่ว่าเงื่อนไขนั้นเนี่ยก็จะต้องคอยฟังประกาศต่อไปนะจะมีการประเมินตลอดจากทางสบคแล้วก็แจ้งให้ผู้ปฏิบัติทราบเพื่อปฏิบัติในทางทิศทางสอดคล้องกันทั้งประเทศนะครับสำหรับข้อกังวลสำหรับคนไทยนะครับที่เดินทางไปยังต่างประเทศภายในเขต 46 ประเทศ แล้วก็เดินทางกลับมายังประเทศไทยโดยไม่ครบ 21 วัน ต้องขอนำเรียนว่าสามารถเดินทางกลับได้นะครับ ไม่ต้องกักตัว แต่การเขาเรียกว่ามีเงื่อนไขนะครับ แต่คำว่า 21 วันนั้นให้ดูประเทศต้นทางเป็นหลัก ถ้าอยู่ในประเทศต้นทางสำหรับคนต่างชาติ ไม่ต่ำกว่า 21 วันนะครับ แต่ถ้าอยู่ออกนอก เขต 46 ประเทศ นะครับ แล้วก็เข้ามาอยู่ ในเขตต้นทางไม่ถึง 21 วัน จำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีการ กักตัวนะครับ ซึ่งตามเงื่อนไขแล้วไม่รวมคนไทยที่เดินทางจากประเทศไทยไปยังเขตต้นทาง 46 ประเทศครับ